สิพาไปเล่นงานตำรวจ ม่วนๆจักหน่อย เขียนปรับเฮาสี่ร้อย หม้องอื่นเขียนกดเบิดแต่ว่าหม้องโตเงิน โตเงินเหมือนยกเขียน โดนกูแท้ ฉลาดนำกูบ่ นี่ล่ะกูสิจอดแถวนี้ล่ะแอมสิย่างไปวะ กูสิเบิ่งหน้าตำรวจคนนี้วะ เขียนสี่ร้อย ปรับสี่ร้อยตรงอื่นเขียนกดข้างหลังเห็นหมดแต่ว่า แต่ว่า ตรงจำนวนเงิน <coughs> ตรงจำนวนเงินมันเขียนยกเว้ย เดี๋ยว ฉลาดมันวะ ฉลาดกับกู กูก็ก็ฉลาดเหมือนกันเดี๋ยวนะแป๊บนึงกูกลับรถก่อน ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องถ้าชมถ้าฟังเด้อ ไปเสียให้พวกเจ้าเบิ่ง ไปเสียให้พวกเจ้าเบิ่ง พี่น้องเอ้ย เขียนปรับข่อยสี่ร้อย ปรับข่อยสี่ร้อย หม่องอื่นชัดเบิด ตัวหนังสือตัวหนังหยังบ่มีใบขับขี่ เขียนชัดเบิด แต่ว่า ตรงจำนวนเงิน ยกกระดาษขึ้นแล้วก็เขียนแบบว่าบ่กด บ่ลงจำนวนเงินแสดงว่าพวกมันต้องพากันกิน ถ้าเบิ่งข่อยโลด ข่อยฮอดหนองสังแล้วว่าหั่นแต่ว่า ข่อยบ่ยอม เด้อพี่น้องเด้อข่อยสิไปขอเบิ่งใบเสร็จมัน พี่คะ ขอดูบิลตัวนี้หน่อยค่ะ ขอดูบิลหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะขอดูบิลใบนี้หน่อยค่ะ ศูนย์ห้าสามค่ะ
ครู่นะครับสักครู่นะครับ
เจ็ด นักบิน cover ผู้กองหน่อยผู้กองหน้า cover ผู้กองหน่อย
ที่อะไรครับ
เปล่าค่ะขอดูบินเฉยๆค่ะ
สักครู่นะครับ นั่งก่อนนะครับ หนึ่งพันบาทนะครับ นั่งก่อนนะครับ นั่งก่อนนะ
ขอดูค่ะ
อะไรเนี่ย
มันคือพี่ตรงเนี้ยพี่เขียนกดหมดเลยแต่ว่าสี่ร้อยกับจำนวนเงินตรงเนี้ยมันไม่มีรอยเลยค่ะพี่ ไม่มีรอยเลยค่ะตรงนี้กดหมดลายเซ็นลายอะไรพี่กดหมดแต่ว่าตรงนี้คำว่าสี่ร้อยกับสี่ร้อยบาทถ้วนไม่มีค่ะ หนูขอดูค่ะ
พี่ใจเย็นก่อนพี่นั่งก่อน
ขอดูหน่อยค่ะ
พี่ใจเย็นก่อนนั่งก่อนครับ
หนูขอดูตรงนี้เลยค่ะ
ได้แต่ใจเย็นก่อนนั่งก่อนปิดโทรศัพท์ก่อนแป๊บนึง
จะเขียนเหรอคะหรือว่าไง
ไม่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 ปิดโทรศัพท์ก่อนแป๊บนึง
ไม่ค่ะหนูต้องการความถูกต้องหนูผิดจริงค่ะหนูไม่มีใบขับขี่
ไม่ไม่ถูกต้องถูก ถูก ถูก
หนูไม่มีใบขับขี่หนูหนูยอมเสียให้พี่แต่ว่าพี่เขียนให้หนูยังไงหนูอยากรู้เหมือนกัน
ถูก ถูก ใช่ไหมครับพี่ พี่พี่ปิดโทรศัพท์ก่อน
อยากให้ทุกคนได้รู้ค่ะว่าหนูถูกหรือผิด
ถูก
หนูผิดอย่าเพิ่งเขียนใส่ค่ะ
อะไรผมไม่ได้เขียนใส่
พี่เขียนใส่ใช่ไหม
ไม่ได้เขียนอะไรเนี่ย
ทุกคนดูนะคะทุกคนดูค่ะ อันนี้คือเจ้าหน้าที่นะคะ คือดิฉันยินยอมนะคะเพราะว่าดิฉันน่ะไม่มีใบขับขี่แต่ทีนี้ เขาปรับฉันสี่ร้อยฉันยอมเสียให้แต่พอฉันกลับถึงนู่นอะทำไมข้างหลังมันสี่ร้อยไม่มี อ่าตรงอื่นเขียนชัดหมดยกเว้นตรงสี่ร้อยแล้วก็สี่ร้อยบาทถ้วนแล้วเขามาเขียนให้ทีหลังนะคะ
ไม่เขียนอะไร
เขาเขียนให้ทีหลังค่ะคุณเห็นไหมคะเห็นไหมเนี่ยที่ฉันถ่ายให้ดู
อะไรพี่ตั้งนี่ก่อน
ฉันต้องการความถูกต้องแต่อันนี้มันไม่ถูกต้องค่ะจะบอกให้ เห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้
เห็นแล้ว
เขาเขียนใช่ไหมอ่าเขาเขียนใส่ทีหลัง เนี่ยเขียนแม่แม่แม่อยู่เมื่อกี้คือพี่เสียให้เขาสี่ร้อยเพราะว่าพี่ไม่มีใบขับขี่แล้วน้องดูตรงตรงคำว่าสี่ร้อยนะสี่ร้อยนะอ่าข้างหลังมีไหมคะสี่ร้อยไม่มีนะอ่าตรงอื่นชัดหมดทุกทุกอันทุกอย่าง
อะไร เรียบร้อยครับ
ฉันก็ยอมรับผิดเหมือนกันละค่ะว่าฉันไม่มีใบขับขี่แต่ว่าคุณทำไม่ถูกต้อง
เรียบร้อยแล้วครับ ไปพบที่โรงพักเลยครับ
ไม่ไปค่ะ
หนึ่งพันบาท
มันทำไม่ถูกอ่ะ สี่ร้อยอ่ะน้องดูสี่ร้อยข้างหลังมันมีไหม มันชัดไหมมันขึ้นไหม เหมือนเขายกขึ้นแล้วเขาเขียนอ่ะ สุดยอดนะคะเจ้าหน้าที่อรัญญประเทศหรือเปล่าไม่รู้นะคะ สุดยอดจริงๆค่ะเนี่ยค่ะด่านอยากจะตั้งตอนไหนก็ตั้ง เป็นไหนพี่น้องปากว่าออกวะ สุดยอดเลย